ผมโดนปล้น ตลอดการทำงาน 2 ปี ตลอด 2 ปีที่ผ่านมาที่ผมเริ่มมีรายได้ ผมถูกปล้นทุกวัน และคุณเองก็เหมือนกัน จากโจรที่ไม่ใช่คนนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้อครับ เงินเฟ้อคือภาวะที่ของทุกอย่างแพงขึ้นเรื่อยๆทำให้เงินที่เรามีซื้อของได้น้อยลง เช่นเงิน 100 บาท ซื้อกะเพราเมื่อก่อนได้ 4 จาน ปัจจุบันซื้อได้แค่ 2 จาน ก็คือจำนวนเงินเท่าเดิม แต่ว่าอำนาจในการซื้อหรือ purchasing power ลดลง ทำไมเงินถึงเฟ้อ สาเหตุหลักๆ คือเงินในระบบมันเยอะขึ้นครับ มีคนบางกลุ่มปริ้นเงินใช้เอง ในขณะที่เราต้องตื่นมาทำงานเอาเวลาไปแลก ถ้าดูจากภาพนี้ตั้งแต่ปี 1997 ถึงปี 2025 ปริมาณเงินบาทในระบบเพิ่มขึ้น 380% หรือเฉลี่ยปีละ 5% ถ้าเทียบให้เห็นภาพก็เหมือนผมมีโมเดล figure เรื่อง Dragon Ball ที่ผู้ผลิตบอกว่ามีแค่ 10 ตัวบนโลก มันก็คงเป็นโมเดล figure ที่แพงมากเลยใช่ไหมครับ เพราะว่ามีแค่ 10 ตัวบนโลก แต่ถ้าผู้ผลิตจู่ๆเปลี่ยนใจผลิตมันมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีจำกัด มูลค่ามันก็คงจะลดลงใช่ไหมครับ เพราะว่ามันไม่เป็นของ rare แล้ว มันไม่ limited แล้ว ก็เหมือนปริมาณเงินบาทไทยที่เพิ่มขึ้นเฉลี่ย 5% หรือเฟ้อขึ้น 5% ทุกปี แต่เงินบาทไทยถูกค้ำค่าเงินด้วยดอลลาร์กว่า 89% และตัวดอลลาร์เองก็ถูกปริ้นเพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละ 6% อีกด้วย ก็เท่ากับว่าเงินบาทไทยที่ถูกปริ้นเพิ่มปีละ 5% อยู่แล้ว ก็ได้รับอิทธิพลจากเงินดอลลาร์อีก 6% รวมกันเป็น 11% หรือเงินบาทเรากำลังเสื่อมค่าลงเฉลี่ยปีละ 11% ทุกปีครับ และเมื่อเอาเงินบาทไทยเทียบกับทองคำที่ไม่สามารถปริ้นได้ง่ายๆ ก็จะเห็นว่าตลอด 21 ปีที่ผ่านมา เงินบาทเสื่อมค่าลงไปแล้วกว่า 88% หรือเฉลี่ย 10% ต่อปีเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ ก็แปลว่าพ่อแม่ใครที่เริ่มทำงานตั้งแต่ปี 2004 ในปัจจุบันปี 2025 เงินเหล่านั้นมันก็แทบไม่มีมูลค่าเลยแหละ เพราะว่ามันหายไปกว่า 88% และในขณะที่เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละ 11% แต่เงินเดือนพนักงานเอกชนเพิ่มแค่ปีละ 4% ก็จะเกิดกราฟนี้ครับ เงินเดือนที่โตไม่ทันข้าวของที่แพงขึ้น ก็จะทำให้คุณภาพชีวิตเราค่อยๆแย่ลง จากเดิมที่กินเนื้อวัวเนื้อหมู ก็จะกลายเป็นเนื้อไก่หรือเนื้อปลา จากยุคก่อนที่ซื้อบ้านได้ภายในไม่กี่ปี ก็เหลือเพียงห้องเช่าที่ลำพังจะเลี้ยงตัวเองให้มีชีวิตที่ดียังลำบาก นี่แหละครับ สิ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้อ มันกำลังปล้นจากคุณและปล้นจากลูกๆของคุณในอนาคต มันไม่ได้ปล้นเพียงแค่ตังค์ แต่มันยังปล้นความหวังและความสุขในอนาคตของเราออกไปอีกด้วย บางทีการเรียกสิ่งนี้ว่าโจรยังจะน้อยไปด้วยซ้ำครับ และเงินมันถูกปริ้นเพิ่มได้ไง ใครที่ปริ้นเพิ่ม ประชาชนตัวเล็กๆ แบบเราจะเอาตัวรอดจากเงินเฟ้อได้ยังไง เจอกันคลิปหน้าครับ